สวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมามาเที่ยวพิพิธสถาน พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับ ตรงนี้อยู่ใกล้ๆนี่เองครับ ติดสนามหลวงฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นฝั่งด้านข้างก็จะเป็น อ่าสะพานพระปิ่นเกล้านะครับใกล้ๆมาสะดวก ถ้าใครสนใจว่าข้างในมีอะไรก็เชิญชวนมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเที่ยวชมกัน
ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
โอเคครับ ครับผมพวกเราก็ได้ดูพิพิธภัณฑ์มาครบเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมีวิทยากรบรรยายของทางเอ่อ พิพิธภัณฑ์นะครับ ได้ให้ความรู้ ในแต่ละจุดในแต่ละสถานที่นะครับ แล้วก็มีเรื่องเล่า มากมายน่าสนใจมีอะไรบ้างครับ น้องเมย์ที่เราไปดูมา
มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากเลยค่ะตัวอย่างเช่น Golden Boy นะคะ ที่เราได้เข้าไปดูเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีอีกหลายอย่างเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ ก็มาดูกับพวกเราได้เลยนะคะแต่วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับโนแล้วก็เสเท่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย